สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันในคาบของวิชาภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ 8 แล้วนะคะ ในวันนี้ จะเป็นในส่วนของการทำแบบฝึกหัดนะคะ เพราะว่าในช่วงอาทิตย์ที่แล้ว เราก็จะเรียนรู้ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เรื่องอักษรนำ เรื่องคำควบกล้ำแบบนี้นะคะ ใน อาทิตย์นี้วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน แต่เป็นแบบฝึกหัดที่ เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เยอะมากนะคะ มีนิดหน่อยให้นักเรียนลองหัดทำดูเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ ว่านักเรียนวัดความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในการเรียนเรื่องอักษรนำนี้ ก่อนอื่นต้องมีหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปตอนนี้ได้เลย แล้วก็ไปหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มนี้มานะคะ และจากนั้นให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 13 เห็นไหมคะ หน้า 13 เปิดไปเลย หน้า 13 นี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือนี้นะคะ หน้าที่ 13 ในข้อ 3 ใหญ่ เห็นข้อ 3 ไหมคะ ข้างล่างเลย ที่โจทย์เขาจะบอกว่า ให้เติมตัวอักษรให้เป็นคำที่มีอักษรนำที่ถูกต้องตามความหมายที่กำหนด แล้วเขียนคำอ่านของคำลงในช่องว่าง ในโจทย์ที่บอกไปเลย ทีนี้ ที่ครูจะให้นักเรียนทำ อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ บางคนอาจจะนึกคำที่มันไม่ออก ในวันนี้ ครูใจดี ครูก็เลยให้คำนักเรียนมาเลย แบบนี้เลย จากในหนังสือของนักเรียนที่มีข้อ 1 ถึงข้อ 7 ที่เขาจะเว้นเอาไว้ใช่ไหมคะ ให้ใส่ตัวอักษร 1 ตัว วันนี้ KruPum ใจดี KruPum ก็เลยใส่คำมาให้ ใส่ตัวอักษรมาให้แล้ว จะเห็นได้ว่า เห็นไหมคะ ดูตามหนังสือเลย แล้วก็ดูตามคลิปที่ครูให้ดูนี้ ตัวสีน้ำเงิน ตัวอักษรสีน้ำเงินเป็นสิ่งที่ในหนังสือมีอยู่แล้ว ส่วนสีแดงคือ ตัวอักษรที่ต้องเติมลงไป KruPum ใจดีก็เลยให้นักเรียนมาแล้ว นักเรียนก็จะได้ไม่ต้องหาแล้วว่ามันคือคำว่าอะไร KruPum ให้มาแล้ว บวกกับความหมายของเขาที่มีอยู่ในหนังสือนะคะ ที่เป็นพื้นหลังสีเขียวๆเนี้ย นี่คือความหมาย ตอนนี้งานของนักเรียนคือนักเรียนแค่เขียนคำอ่าน เขียนคำอ่านของคำนี้ลงไปในหนังสือเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะ คำที่1 คำว่ากนก นักเรียนสามารถเติมกอไก่ลงไปได้เลย ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ข้อ1 อ่านว่ากะหนก เขียนคำอ่านได้เลย ข้อ2 อ่านว่า สนอง สนอง ข้อ3 อ่านว่า อยาก อยาก ข้อ4 อ่านว่า เหงือก เหงือก ข้อ5 อ่านว่า พยาน พยาน ข้อ6 อ่านว่า ฉลาด ฉลาด ข้อ7 อ่านว่า อยากใย อยากใย รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอ่านว่ายังไง ทีนี้เราลองมาดูความหมายของคำกัน ข้อ1 กนกจะหมายถึงทองคำ ข้อ2 สนองจะหมายถึงทำตามคำสั่ง ข้อ3 อยาก หมายถึงต้องการ 4 เหงือก รู้จักเหงือกใช่ไหมคะ เหงือกก็คือเนื้อที่หุ้มโคนฟัน 5 พยาน พยานก็คือหลักฐาน เครื่องพิสูจน์ข้อเท็จจริง ข้อ 6 ฉลาด รู้จักใช่ไหมคะ ความฉลาดเนาะ ฉลาดก็คือเฉียบแหลม ไหวพริบดี ปัญญาดีนั่นเอง และข้อ 7 คือคำว่าหยากไย่ หยากไย่หมายถึงใยแมงมุมที่ติดค้างอยู่ในที่ต่างๆ บ้านนักเรียนมีไหมคะ หยากไย่ น่าจะเคยเห็นกันเนาะ หยากไย่ มันจะติดตามมุมต่างๆ เป็นใยแมงมุมที่มันมาทำรังเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ง่ายๆใช่ไหม เพราะว่าครูให้มาแล้วเรียบร้อยเลย ตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นักเรียนเติมลงไปได้เลย สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนคำอ่าน ซึ่งคำอ่านก็ไม่ยากเลย ที่ครูบอกไปเมื่อกี้เลย เห็นไหม กะหนก กะหนก อันนี้อ่านว่ากะหนก เราก็เติมไปเลย ครูบอกข้อแรกให้ก่อนนะ เฉลยนะ กะหนก ข้อแรกคำอ่านก็คือกอะกะ แล้วก็ขีดไว้ ขีดขั้นไว้ แล้วก็คำว่าหนก คำว่าหนกก็คือ หอนออกอหนก ก็คือมีหอหีบ นอหนู กอไก่ รวมกันจะอ่านว่ากะหนก นักเรียนลองทำได้เลยนะคะ ส่วนในการส่งงาน ส่งงานได้ตั้งแต่วันนี้เลย จนถึงวันที่ 29 มิถุนายน วันนี้คือวันที่ 28 จนถึง 29 ก็คือให้เวลาวันนี้กับพรุ่งนี้อีก 1 วัน นะคะ โดยที่เดี๋ยวครูจะสร้างโน้ตไว้ให้ส่งงาน นักเรียนส่งงานใต้โน้ตที่ครูสร้างได้เลยค่ะ ไม่ต้องสร้างโน้ตหรืออัลบั้มเพิ่ม ส่งไว้ใต้โน้ตที่ครูสร้างเท่านั้น เพื่ออะไร เพื่อเป็นการป้องกันงานของนักเรียนนะคะหายหรือตกหล่น เพราะบางคนไม่ได้ส่งในโน้ตที่ครูสร้างให้ไปสร้างโน้ตใหม่ ไปสร้างอัลบั้มใหม่ บางทีครูหางานไม่เจอ บางทีเราส่งมาในไลน์เลยแบบเนี้ยเวลาครูไปย้อนดูมันเยอะไงนะคะนักเรียนมันไม่เจองานของนักเรียนแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นควรจะส่งงานภายใต้ที่ครูกำหนดไว้ว่าให้ส่งในโน้ตนี้ก็คือไปส่งแค่ในโน้ตนั้นนะคะ วันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ หวังว่าคงจะทำงานส่งกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูป แล้วก็ส่งไว้ในโน้ตนะคะ วันนี้KruPumฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ